สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ทุกวันนี้ใครคิดว่าความรักของตัวเองเป็นเพียงสิ่งที่อยู่กันไปวันๆบ้างครับ หรือบางครั้งก็รู้สึกว่ามีแฟนแต่กลับเหมือนไม่มี ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 สัญญาณร้าย คุณกำลังกล้ำกลืนฝืนใจเพื่อรักเขาอยู่นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน จะมาตอกย้ำและเตือนใจให้คุณได้รู้เอาไว้ ส่วนจะมีสัญญาณแบบไหนบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 คุณเป็นฝ่ายที่ต้องเปลี่ยนแปลงเสมอ ความรักที่ดีมันต้องเกิดจากคนสองคน ปรับจูนเพื่อให้เข้ากันได้มากที่สุด แต่ถ้าหากพบว่าคุณเป็นเพียงฝ่ายเดียวที่พยายามทำทุกสิ่งให้ความรักอยู่รอด ปรับเปลี่ยนตัวเองก็แล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น นั่นอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นที่บอกว่าคุณกำลังอดทนกับความสัมพันธ์นี้อยู่ครับ ข้อที่ 2 ความสัมพันธ์ของคุณและเขาย่ำอยู่กับที่ คบกันมาสักพักแต่กลับพบว่าทุกอย่างเหมือนจะหยุดนิ่ง ไม่มีอะไรพัฒนา แม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่แรกๆดูดีไปหมด แต่แล้วกลับมาถึงจุดที่ไม่อยากทำอะไรเพื่อเขาแล้วล่ะครับ ข้อที่ 3 คุณรู้สึกไม่มีความสุขไม่เป็นตัวของตัวเอง จริงอยู่ที่ความรักต้องมีทั้งสุขและทุกข์ แต่ถ้าเปรียบเทียบชั่งใจดูแล้วพบว่ามีทุกข์มากกว่าสุขหลายเท่า นี่อาจจะเป็นสัญญาณร้ายที่บอกได้ชัดเจนถึงความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวครับ ข้อที่ 4 คุณรู้สึกว่าเกลียดตัวเองที่คบกับเขา ถ้าความรู้สึกนี้ผุดเข้ามาในหัวเมื่อไหร่ ให้คิดไว้เลยครับว่าคุณกับเขาอาจไม่เหมาะที่จะอยู่ด้วยกัน เพราะหากมีความรักที่ดี ความรู้สึกแบบนี้จะไม่มีทางทำร้ายคุณได้เลยครับ ข้อที่ 5 สุดท้ายแล้วคุณรู้สึกว่าทำยังไงก็เข้ากันไม่ได้ ให้คุณลองทบทวนความรักทั้งหมดดู ถ้าสรุปแล้วพบว่าทำยังไงก็ไม่มีทางกลับไปดีเหมือนวันแรกๆ หรือสถานการณ์จะดีขึ้นกว่านี้ไม่ได้ นั่นแหละครับ คือสัญญาณที่ชัดเจน บ่งบอกว่าคุณกล้ำกลืนฝืนใจมามากพอแล้วล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 สัญญาณร้าย คุณกำลังกล้ำกลืนฝืนใจเพื่อรักเขาอยู่จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากใครกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากนี้ไปให้ได้ ซึ่งคุณเองก็ต้องช่วยตัวเองด้วยการคิดบวกให้มากๆเข้าไว้นะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ